สวัสดีค่ะ วันนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาดูวิธีการย้ายผักลงกล่องปลูกกันค่ะ ว่ามีขั้นตอนการย้ายยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการย้ายนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องสวนผักแฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดสำหรับการติดตามรับชมคลิปต่อไปค่ะ ขั้นตอนแรกของการย้ายผักนะคะ เราจะมามัดกล่องปลูกกันค่ะ โดยถุงขนาดถุงที่เราใช้นะคะ จะใช้ขนาด 30 คูณ 40 นิ้วค่ะ กล่องที่เราใช้จะเป็นกล่องปลาแซลมอนนะคะ กล่องปลาแซลมอนที่เราใช้เราหาซื้อมือสองมาใช้กันค่ะ พอมัดกล่องปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปเลี้ยงไว้บนลานปลูกผักนะคะ แล้วก็เติมน้ำใส่ให้เกือบเต็มกล่องค่ะ เหลือไว้สักหนึ่งข้อนิ้วมือนะคะ เพื่อให้ผักเนี่ยมีออกซิเจนในการหายใจ เพื่อให้รากผักมีพื้นที่ในการใช้ออกซิเจนนะคะ พอเติมน้ำเสร็จแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ย A และก็ปุ๋ย B ค่ะ ปุ๋ย A และปุ๋ย B เป็นสารอาหารที่สำคัญในการเจริญเติบโตของผักไฮโดรโปนิกของเราค่ะ ปริมาณการใช้ปุ๋ย A และปุ๋ย B นะคะ ใน 1 กล่องปลาแซลมอนเราใช้อยู่ที่ 180 ซีซีค่ะ ใช้ 180 ซีซีอย่างละเท่าๆกัน ปุ๋ย A และปุ๋ย B ที่สวนของเราใช้นะคะ เราสั่งมาเป็นแบบผงนะคะ แล้วก็มาผสมใช้เอง ผสมปุ๋ยเสร็จเติมปุ๋ยทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็ทำการปิดฝากล่องค่ะ เราก็จะทำการย้ายน้องผักของเราที่อนุบาลมาแล้ว 30 วันนะคะ ลงไปในกล่องปลูก ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการย้ายผักของเราในวันนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับสวนผักแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ